ทุกคนดูสิ ออกดอกค่ะ โอ้โห อันนี้เพิ่งแห้งไป อันใหม่มาให้เชยชมนะคะสองแล้วนะคะ โอ้ว้าว อันนั้นเพิ่งแห้งไปสองอันใหม่ มาให้ชมทดแทน ไม่เคยขาดเลยนะคะ อันเก่าแห้งไปอันใหม่มาทดแทนนะคะ มาทดแทนด้วยการสามเลยนะคะ โอ้ว้าว ขอบคุณพระเจ้า เมื่อก่อนปลูกมาก็คือหลายปีแล้วเนาะ ไม่เคยออกดอกให้ชม แต่พอเราแบ่งต้นนี้ ไปให้ พี่น้องที่เรารู้จักเนาะเอาไปปลูก ปรากฏว่า ไม่กี่วัน ของเขาออกดอกให้ชมแล้ว ของเรานี่คือปลูกมาหลายปีอ่ะ คือนานอ่ะ ใช้เวลาแบบ แต่เราไม่เคยได้เห็นดอกเขาเลย เราก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่า โอ้พระเจ้า ข้าพระองค์ปลูกมาตั้งนาน ข้าพระองค์ยังไม่เคยเห็นดอกเลย ไม่เคยได้เห็นว่าดอกที่ ต้นของที่เราปลูกเนี่ย เป็นยังไงเนาะ เราก็เลยขอกับพระเจ้าว่า ขึ้นมาเถิดพระเจ้า ให้เขาออกดอกขึ้นมาให้ได้ชมเถิด แต่ไม่นานเลยนะคะ ประมาณ 4 วัน 5 วัน หลังจากอธิษฐาน เราก็ได้เห็นดอกแรกเลยเนาะ คือดอกที่แห้งไปนั้นน่ะ ที่แห้งไปเห็นไหมคะก้านนั้นน่ะ ขึ้นมาให้เห็นเลยค่ะ โอ้ เราก็ดีใจมากก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะ หลังจากนั้นก็ไม่เคยขาดเลยนะคะ มาต่อเนื่องมาไม่เคยขาด มาเรื่อยๆ มาเยอะ แล้วก็จะเยอะอีก เรื่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะ ทุกกรณี ไม่ว่าจะคำอธิษฐานเล็กอธิษฐานน้อย พระเจ้าก็รับฟัง ขอบคุณพระเจ้าค่ะ